สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ก็จะได้นำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเหรียญมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการสะสมเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะสะสมด้วยความสุขหรือว่าสะสมเพื่อจะเก็บเก็งกำไร เพื่อขายต่อภายในวันข้างหน้านะครับ ก็เช่นเคยครับคลิปนี้ผมก็จะได้มาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมก็จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา 10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ปีพ.ศ. 2538 นะครับ ซึ่งมีราคาแพงถึงเหรียญละ 15,000 บาทเลยนะครับ เพื่อนๆชมคลิปให้จบนะครับ จะได้ข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรานะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ที่วางอยู่ตรงหน้า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาท ปีพ.ศ. 2538 นะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นโลหะสองสีนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีปีพ.ศ.บอกนะครับว่าปีพ.ศ. 2538 นะครับ เป็นชนิดโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกนั้นก็จะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนด้านในนั้นก็จะเป็นสีทองเหลืองนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกที่เป็นสีเงินนั้นทำมาจากโลหะคิวโปรนิเกิลนะครับ ส่วนด้านในที่เป็นสีทองเหลืองนะครับทำมาจากโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ แต่แน่นอนครับถ้าเป็นเหรียญปกติแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2538 นะครับ ก็ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ เพราะว่าผลิตเยอะนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 53,700,000 เหรียญเลยนะครับ จึงทำให้ยังสามารถได้พบเจออยู่ทั่วไปอยู่นะครับ จึงทำให้ยังไม่เป็นที่นิยม ยังไม่มีราคานะครับ แต่เหรียญปีพ.ศ. 2538 ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่ผมได้พูดไปข้างต้นว่ามีราคาแพงถึงเหรียญละ 15,000 บาทนั้น เป็นแบบไหน ผมก็ไม่มีเหรียญจริงหรอกนะครับ แต่ผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2538 นะครับ แต่ว่าทำมาจากเนื้อทองเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองทั้งเหรียญเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญผลิตผิดเนื้อนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีการพบเจอกับเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2538 นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ นักสะสมนิยมนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทเลยนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมสังเกตหน่อยนะครับ เผื่อได้พบเจอนะครับ